ดงแล้วเสียงปรบมือครับศรรามอเนกลาภอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์สาขาศิลปวัฒนธรรมการแสดง อนาคตอีกไม่ไกลครับดรลิเกไทยจะเกิดขึ้น ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน และฝากผลงานในเวที และผลงานเพลง ให้กับท่านผู้ชมได้ร่วมติดตามด้วยครับ รับบทเป็นเจ้าแก้ว สายเลือดของพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วครับท่านผู้ชมที่เคารพและติดตามไปด้วยสองดาวตลกคุณภาพ ดาวตลกน้องเต๋าอโนไทยและน้องเบียร์จากบ้านสามอ ลูกรักลูกชังจะจบลงอย่างไรติดตามชมผลงานการแสดงในเวที ชมบทบาทการแสดงจากพระเอกผู้นำทีมงานครับศรรามอเนกลาภ
มาภาคเพียร เขียน อ่าน ท่องเจ็ดตำนาน พระไตรปิฎก ไม่หลง กามา มุ่นหมก ละ ทางโลก โลดเล่น จะขอ ตอบแทนพระคุณท่าน เป็นสิ่งสำคัญ สูงค่า พระคุณของแม่แก่เลี้ยงมา ใจปรารถนา หนักแน่น จะขอรักษา ความโสด หวัง เข้าโบสถ์อุ้มบาท ฝากตัวเป็นบุตร ของพระพุทธศาสตร์หัวใจ สะอาด แสน ถ้าได้ ผ้าเหลือง ห่มไหล จะไม่ ขอ ไฟ ห่วงแฟน
เฮ้ยถามจริงไม่เมื่อยบ้างไงมึง ออกมาก็ตั้งวงอย่างเดียวเลย เออลิเกต้องอดทน
ต้องอดทนสิวะ
เออ
เราไปฝึกกันมาแล้ว ก่อนจะไหว้ครูเนี่ยเราต้องฝึกรำฝึกร้อง
ถูกต้องเพื่อน
ว่ามันจะได้เต็มที่
แข็งแรง
มันต้องใช้กำลังเยอะ โอ้เวทีเท่าสนามฟุตบอลเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอบคุณครับด้วยกัน
เขาบอกมึงแล้วเหรอ
ใช่ดิ
ลิเกต้องอดทนเหมือนเมื่อคืนอ่ะโหพายุมาเป็นคณะอื่นก็น่าจะเลิกอะคณะเราฝนตกพายุมาเล่นกลางฝน
ขอบคุณครับ
เล่นกลางฝนเลย
กลางแจ้งเลยอะเนี่ยดูอย่างวันนี้เนี่ยมีโดมไม่ตกแม่งซะแล้ว
เออ แล้วไง น่ะ
หายพอมีโดมแล้วเงียบกิ๊บเชียว
อย่าให้ตกเลยเดี๋ยวคนดูเขาฟังไม่รู้เรื่องไง
เออเดี๋ยวมันแซ่
เดี๋ยว
เนี่ย
พ่อแม่
ไอเด็กคนนี้มันน่ารักเนาะน่าสงสารมันใครมี10
เออ
บาท20 บาทให้มันไปครับเมื่อกี้มันเดินไปหาผมน้ำตาไหลเลย
ขอบคุณแม่ธรรมกานะครับ
มึงเชื่อป่ะกูให้ไป5,000แบบไม่เสียดายเลยอ่ะ
เหรอ ใครวะ
ลูกกู ลูกชาย
อ๋อ เอ้ยแต่ก่อนที่ตอนเด็กกว่านี้มันไม่ได้ใส่ชุดอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ตอนเด็กกว่านี้มันเป็นลูกอ๊อด
มันไม่ได้เป็นกบ
ไม่เป็นกบ
ขอบคุณนะครับที่ไปชมเยอะแยะ
ขอบคุณชมนะครับ
แม่
มากมายชื่นใจไปของใครไปนะไปดูเอาไปไม่ธรรมดา